ไม่ยอมมึงไม่ชอบกูโอเคกูไม่ชอบมึงบ้าง
อืมรู้ว่าชอบเหรอได้กูร่วมสนามด้วย <laughs> เราก็มีความแบบไม่ชอบมันอยู่แล้วแบบพุ่งพล่านเนาะวัยฮอร์โมนอะเนาะพุ่งพล่าน
ผ่านวัยรุ่นวัยรุ่นนะเออแบบ
เราก็บอกว่าเอ้ยมึงกับกูเอาไหม
หนึ่งหนึ่งเหรอ
แบบว่าเออกูขอต่อยมึงได้ไหม
สวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในเปิดใจเคลียร์ไมค์นะครับผมเป็นช่วงใหม่ครับที่ไมค์จะพาทุกคนเนี่ยมาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกับไมค์ครับโดยไมค์ครับจะเชิญแขกรับเชิญครับมาแชร์ประสบการณ์ตรงครับรับรองเลยว่าได้ทั้งสาระแล้วก็ความฮาอย่างแน่นอนครับแต่นี่คือ อี พี แรกครับผมใครไม่อยากพลาดว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมาเปิดใจเคลียร์อะไรกันครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็จากถึงนะครับผมแล้วเราจะมาเคลียร์ใจไปพร้อมๆกันนะครับ บอกเลยว่า อี พี แรกเนี่ยครับเป็น อี พี ที่ดุเดือดมากเออเพราะว่าเป็นเรื่องราวในเรื่องที่แบบว่าตอนเด็กเนี่ยมันเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์แหละที่แบบต้องมีคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบขี้หน้าเราแบบไอ้คนนี้ก็คือใครวะแต่ว่าไม่เคยคุยกันเลยเออซึ่งวันนี้ครับไมค์ก็จะเชิญเพื่อนเก่ามาเคลียร์กันว่าตอนเด็กเนี่ยเราโกรธอะไรกันหรือเปล่าเรานะครับผมจะมาเปิดใจเคลียร์กันกับไตรครับผม
โอ้โหโอ้โหเอาสวัสดีครับ
โอเค มาไกลไหม
ไกลมากรอนานมาก ชื่อไตรครับ
อืม
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม สี่ ได้มั้ง
ม สี่ เป็นเพื่อนจริงๆแต่มสี่
ที่เรียกว่าเป็นเพื่อนม สี่ ก่อนหน้านั้นไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่
เออเป็นเพื่อน
เราอะเรียนโรงเรียนเดียวกันมาตั้งแต่มหนึ่ง
อืมใช่ครับ
อยู่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีคบกันมาประมาณสิบสามปีสิบสี่ปีละ
สวนกุหลาบ แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว เกือบครึ่งชีวิตเหมือนกันเนาะ
ใช่
เลิกคบได้ไหม
อ่ะ เออเคยพยายามแล้วนะเคยพยายามผลักมันออกแล้วแต่อีนี่
แต่มันไม่ไป
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
ก็ไม่ยอม
ไม่ไป
เคยพยายามแล้วแม่ก็บอกให้เลือกคบเพื่อนหน่อย
ใช่ moment แรกที่จำได้ในหัวเลยนะไม่รู้ว่าตอนนั้นมันอาจจะเกลียดไมค์แล้วมั้งเพราะว่าเหมือนไมค์รู้สึกว่ามันมองมันมองมามันเหมือนแบบมันไม่ชอบหน้าไมค์แล้วอะ
หน้า หน้าไม่รับแขกไปแล้ว
หน้าไม่รับแขกแล้วแบบหน้าเหมือนแบบคนตีนคนตีนเหมือนจะหาเรื่องด้วยความที่เราอะต้องบอกว่ามหนึ่งไม่ตัวเล็กมาก
อืม
ประมาณสูงเราประมาณร้อยสี่สิบแปดตัวเล็กตัวผอมๆเลยนะแล้วมันรู้สึกว่า มึงไม่ชอบกูกูทำอะไรไม่ได้ว่ะกูกูไม่ชอบมึงกลับแหละแต่ว่ากูไม่กล้ามีเรื่องเพราะว่ากูต้องโดนกระทืบแน่นอนอะไรเงี้ยเคยเข้าใจคำว่าไม่ถูกชะตาปะ
เออแบบ เออคนไม่ถูกชะตากันนะเนาะแค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมเข้าใจ
เออ เห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้ว ในมุมมองของไมค์อืม
เออของไตก็จำความได้น่าจะมสองมั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเดินสวนกับไอ้ไม้หน้าโรงเรียนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยต้องเข้าใจว่าไอ้ไม้อะมันเป็นเด็กดุเมื่อก่อนเล่นเรียกอะไรนะวงโยริยา
วงโยเล่นคลาริเนตอืมเด็กวงโย
เออเล่นเล่นวงโยเล่นดนตรีก็จะมีความแบบว่าอะไรเนี่ยตอนเด็กมันชอบดึงหน้ามากเดินไปไหนมันก็จะมีความดึงแบบมึงตึงโบตั้งแต่เด็กเลยเหรออะไรเงี้ย
มัน
แล้วคือเวลาเดินไปไหนก็จะมีแบบผู้หญิงหน้าตาดีๆเดินประกบข้างๆอาจจะเป็นเพื่อนเนาะ
อืม อ๋ออ๋อใช่ส่วนใหญ่เออเออมอต้นมันจะมีเพื่อนทั้งกลุ่มมาสิบคนผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม
เออ เพื่อน เออ เลยรู้สึกว่าไอ้นี่มันใครวะทำไมผู้หญิงสวยเดินด้วยวะแล้วมาดึงหน้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าโอเคไม่ชอบละไอ้นี่ก่อกำแพงขึ้นมาเอง
อืม อืม ใช่
เออ
เออไม่รับแขกไม่ยุ่งกับมึงอืมแค่นั้น
กล่องแพงก็แบบไม่ชอบอืมแต่ถามว่าถึงขั้นแบบชกต่อยกันไหม
โอ้ย
ไม่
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 เคย
หรอก
เคย
ไม่เคยคุยกันไม่เคยคุยกันเลยสักคำ
โอ้สมัยเด็กไอ้นี่เป่าก็ปิวแล้ว
<laughs> ใช่
ตัว ตัวแม่งก็จึ๋งนึงเอง น้องเขาก็น่ารักเนาะมหนึ่ง
น่ารักเรียกได้ว่าเออสื่อเป็นสเปคเดียวกันอีก
ขาวๆมวยๆเนาะ เออ ก็เอสักพักมีการได้คุยในกันบ้างแล้วทำไมคนที่คุยมันชื่อเหมือนกันวะ
มีการเมนปะ เออ
เอ อแบบคนเดียวกันปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สักพักหนึ่งอืมชัดแล้วคนเดียวกัน
ชาร์จว่าคนเดียวกันต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอันเนี้ยมีการจีบคนเดียวกันนะสามคน
คนเดียวกัน
ต่างคนต่างไม่ถอยตอนนั้น
ต่างคนต่างแบบสู้เพราะมันต้องลงกับเจมส์แล้วว่าเอ้ยมึงอันนี้คุยกันนะว่าถ้าเกิดสมมติผู้หญิงเลือกใครอ่ะเราจะไม่เลิกคบกันนะ
อืมจำได้แล้ว เออ อืม
ซึ่งเจมส์อะโอเค
งั้นตัวละครที่สาม
โอ้ก็รอที่สามอ่ะ
พอมารู้ว่าชอบเหรอได้กูร่วมสนามด้วย
ลงกับเพื่อนไง
แล้วสรุปคือ
แป๊บนึง
ดูก็รู้แล้วไหม
เขาเลือกมาเขาเลือกใคร
ชายไหมเป็นแฟนกับเป็นแฟนกับไมค์แฟนกับไมค์
เรื่องเศร้า
ปีปีหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าสนิทกันถึงขั้นแบบเปิดใจคุยกันและปรึกษาทุกเรื่องแล้วแต่ว่าถ้าเกิดช่วงมปลายเนี่ยแค่แบบเป็นทำงานด้วยกันมากกว่า
ทุกเรื่อง ใช่อาจจะทำงานด้วยกันแล้วก็กลุ่มใหญ่เราอยู่กลุ่มเดียวกันเราได้เจอกันตลอดเนาะได้เจอกันตลอด
ใช่ เจอตลอดกูรู้สึกว่าที่มาสนิทกับมึงมากขึ้นนะเพราะว่าเป็นกรรมการนักเรียนปิดเทอมม ห้าเนี่ยต้องมาเตรียมงานมหนึ่งประถมนิเทศมหนึ่งกับมสี่
อ่า ใช่ใช่
เราก็จะเจอกันแบบทุกปิดเทอมปิดเทอมไม่ได้อยู่บ้านเลย
เรียกว่ามีนอนโรงเรียนกันเลยแหละนอนนอนห้องโรงเรียนกันเลย
นอนโรงเรียนกันเลยอืมจันทร์ถึงอาทิตย์บ้าง
กินนอนด้วยกันเลยอ๋อมีนี่ด้วยเราก็จะมีโอกาสได้ถ่ายทำละครเวทีแสดงละครเวทีด้วยกัน
อ๋อเออ ใช่อันนี้อีกจุดหนึ่งที่เราสนิทกันคือตอนม
อืม
หก ก็คือเป็นสาระเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับการละคร
ใช่ อ่า แสดงละครเวทีแล้วก็อะไรนะหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติ
ใช
อะไรอ่ย่างนี้ก็เราก็ได้ทำกิจกรรมบอกแล้วว่ากิจกรรมทำตลอด
ในวงการ ทำเยอะตอนมเราไม่เรียน
เลิกไม่เรียนแล้ว คือไม้ต้องบอกก่อนว่าไม้มันทำงานดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กเนาะ
เออทำงานหาเงินตั้งแต่ตั้งแต่มปลาย
ใช่ไหมเพราะงั้นอ่ะแล้วไม้มันก็จะเป็นคนที่เวลามีงานอะไรบางอย่างที่มันดีๆเนี่ยมันก็จะชอบมาชวนไตว่าเอ้ยไตว่างไหมไปทำงานไหม
หาเงินให้เพื่อนไง
เออไปทำงานโอ้เรื่องนี้พีคพีคมากชอบหางานให้เพื่อนทำงานสัตว์เลี้ยงบอกว่าไตว่างไหมกูหาคนไม่ได้จริงๆไตก็บอกอ๋อเหรอถ้ามึงหาไม่ได้เดี๋ยวกูช่วยก็ได้มันบอกว่าก็ยกของอะมึงวันหนึ่งทำไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ได้เงินกลับบ้านสองสามวันเราก็ยืนสักพักงานเริ่มรันแล้ว
อืม เออ
พิธีกรหันมาเรียกน้องครับน้องครับไปยกของให้พี่หน่อยยกอะไรครับพี่
ยกอะไรครับพี่
งูเหลือมครับน้องอยู่ในกรง มึงมึงไม่บีบกูแล้วถ้ากูกลัวงูเหลือมช็อกตายตายตายทำยังไงอ่ะแบบสองเมตรกว่า
ตัวใหญ่มาก
ตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณตอนเรียนปีหนึ่งปีสองแล้วมั้งก็สนิทแล้วแหละหรือว่าเรียนมันเนี่ยสนิทกันแล้วแหละแล้วผมด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเพื่อนเราอ่ะโดนโดนเขาเนี่ยโดนโดนว่าแหละเราก็มีความแบบไม่ชอบมันอยู่แล้วแบบพุ่งพล่านเนาะวัยฮอร์โมนอะเนาะพุ่งพล่าน
อืม สนิทแล้วสนิทแล้ว ใช่ อืม ผ่านวัยรุ่นวัยรุ่นนะเออแบบ
เราก็บอกว่าเอ้ยมึงกับกูเอาไหมแบบว่าเออกูขอต่อยมึงได้ไหมด่าเพื่อนกูบ่อยมากอะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่งเหรอ อืมอืม
มันก็น้องเขาก็คิดอยู่หาเดินมาหายไปกับเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาบอกว่ามันอ่ะไม่เอาแต่ว่ามีเพื่อนมันอ่ะจะต่อยกับพี่แทนผมอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ส่งเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันตัวใหญ่มากแล้วเพื่อนมันตัวใหญ่มากแล้วยื่นหน้าให้เขาต่อยเฉยเลย
แล้วสรุปเป็นไงวันนั้นใครแพ้
ตาแตก
คือแบบต้องขอบคุณมันมากเพราะว่าไม้อะจริงๆมันไม่ได้แค้นอะไรมันแล้ว คนนั้นอะแต่ไอ้ที่มันเหมือนแบบแค้นในใจมันเนี่ยเออ
อืม เออแต่เรายังแค้นอยู่ แบบมึงทำไมชอบมาด่าเพื่อนกูนักวะเอ
อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งที่ทำให้ไม้อะรักมันมากเลย
อ
เออ
เพราะว่าแม่งสามารถที่จะแบบ
อืม
ไปต่อยกับใครก็ไม่รู้
ต่อยกับใครเออ
ใครก็ไม่รู้แล้วไม่ได้บอกไอ้ไม้ด้วยนะเออไม่ได้บอกด้วยอืม
ไม่ได้บอกเลย แล้วก็ถามมันมาว่ามึงตาโดนตาโดนอะไรมา
เออ
เออเพราะหลังจากนั้นน่ะก็เพื่อนก็ยังไปชวนไปบังกะโลทั้งที่เพิ่งโดนต่อยตาบวมๆก็อ่ะโอเคไปก็ไปแปะกอเอียะ
ก็ไป ตายมึงหล่อมากเลยอะมึงหล่อที่สุดแล้ว
อืมไม่ไม่มีนะ
ไม่ไม่มีไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะ
ไม่ไม่เคยเลย
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
แต่ไม่รู้ไอ้ไม้น้อยใจอะไรบ้างวะนะเพราะแต่ด่าไอ้ไม้บ่อย
ไม่ไม่เคยไม่เคยเพราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่มันด่าไม่เข้าใจว่ามันเล่นถึงบางครั้งมันอาจจะจริงแต่ว่าคิดว่าเล่นตลอดอะไรเงี้ย
อืม ใช่แบบไม้มันน่าแกล้งอะเนาะแต่ก็จะด่ามันบ่อยด่าแบบตลอด
เออ ใช่ อืมไม่หรอกเพราะว่าตั้งแต่แบบเรื่องที่จีบหญิงคนเดียวกันเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะไม้บอกกับตัวเองไว้นะแต่ไม้ไม่เคยบอกใครว่า
อืม
เออมันจะไม่จีบผู้หญิงคนเดียวกันกับเพื่อนละเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเสียเพื่อนคนนี้ไปอย่างเงี้ย
มันไม่คุ้ม
แล้วมันไม่คุ้มกับผู้หญิงคนเดียว
อืม อ๋อมีมีเคสหนึ่ง
แต่มันมีเรื่องเลยนะ ไม่มีไม่เคยทะเลาะกันเลย
นะ อ๋อมีมีเคสหนึ่ง
เคสอะไรวะ
ที่ไตสอบ final อยู่ที่มหาลัยมึงว่างไหมอะไรแหละประโยคเดิม มาแล้วสัญญาณเตือนมาแล้วมึงว่างไหม
เออ
เออก็เพิ่งสอบเสร็จเหนื่อยๆว่ะกะจะกลับไปนอนบอกมึงช่วยอะไรกูหน่อยได้ไหมตอนนี้กูมาเดทกับน้องคนนึงอยู่มึงไปซื้อดอกกุหลาบดอกไม้มาให้กูที่ร้านอาหารหน่อยได้ไหมเออเออเดี๋ยวกูทำให้ก็ได้ยังไงก็ทางกลับบ้านอยู่แล้ว
เออ
เราเราก็ไปถึงเดอะมอลล์งามแล้วก็ไปซื้อดอกไม้มาให้ช่อนึง แล้วก็นั่งรถเมล์ตอนนั้นยังเด็กนั่งรถเมล์แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยแบบประมาณเกือบห้าร้อยเมตรอะไปถึงมันที่เดินไปหามันในร้านอาหารมันอยู่ในซอยไงมันก็ดึงดอกไม้จากจากมือไตไปแต่บอกว่ามึงเออกูเดินมาโคตรไกลเลยอะในซอยอะขอกินน้ำแก้วหนึ่งได้ไหมวะ
อืม โคตรเพื่อนอ่ะ อืม
เออขอน้ำแก้วหนึ่งกูขอขึ้นไปกินแก้วเดียวบอกไม่ได้มึงกูอยู่กับน้องเขาจำได้ moment นั้นงอนนะตอนนั้นน่ะแต่ก็ลองสมมุติว่าเราเป็นไม้ตอนนั้นน่ะเราก็เข้าใจว่าเออเพื่อนมันก็คงโฟกัสกับเรื่องนั้นอยู่พยายามเต็มที่ที่จะทำให้คนเขาคนนั้นประทับใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเราก็คงจะทำเหมือนกันละมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็คงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อืม อืม อืมใช่ อื ม
ไหมคือเหมือนเราเราส่วนตัวตายแต่จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเพื่อนทุกคนที่ไตคีปไว้ใกล้ตัวนะ
เออ อืม ใช่ใช่
แต่รู้สึกว่าเออมันไม่ตั้งใจหรอกเพื่อนเราถ้าเกิดเราเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วเราก็ต้องเชื่อใจเขาก่อนว่าเขาไม่ตั้งใจทำให้เรารู้สึกแย่หรอก
อืม ก็เปิดใจมากนะคือเปิดใจมากๆเพราะว่าไม่เคยคุยประเด็นนี้กันเลย
ใช่ใช่
อืมตอนนั้นคือสุดโฟกัสไหมอ่ะจริงๆมันเป็นมันเป็นความคิดที่เด็กๆอ่ะมันไม่ดีนะที่ว่าเราคิดตัวเราเป็นหลักตรงที่ว่าเราแค่ต้องการให้เราและผู้หญิงเนี่ยประทับใจกันแต่เราลืมนึกถึงเพื่อนรู้สึกเฮ้ยพอเอามาคิดตอนนี้อ่ะเป็นพฤติกรรมที่แม่งไม่ควรทำอ่ะ
อืม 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 ใช่แล้วถ้าแบบคนที่เป็นเพื่อนคนนั้นเขาไม่ใช่เราที่แบบเราไม่เราไม่สนเนี่ยเออเราโอเคเพื่อนก็เพื่อน
ไม่ใช่แบบไตอ่ะเออ แล้วการต้องเสียเพื่อนไปอ่ะหมายว่ามันไม่โอเคต้องระวัง
เออ อาจจะต้องระวังอาจจะต้องคิดมากขึ้นอ่ะคิดมากขึ้น
จริงๆก็ต้องขอโทษก่อนอันดับแรกอันดับสองคือไม่เคยรู้เลยว่ามัน ไม่โอเคกับเรื่องนี้เพิ่งมารู้เหมือนกัน
เออ
ไกลอยู่เด้อ
เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
เขาลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วโอเค
มันไม่สน no สน no care ไปแล้ว
เราสน no care มากก็คือเราเราเข้าใจว่าเฮ้ยเพื่อนกันอะแค่นี้มันคงไม่โกรธเราหรอกมั้งแต่พอเอาจริงๆแล้วมันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ
อืม มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เออ ทุกครั้งที่เจอกันอาจจะเป็นทุกครั้งที่ไม่เหมือนมีปัญหาบอกว่ามึงมาเจอกันหน่อยมันพร้อมเจอทุกครั้งเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแบ่งเวลาให้ไม่ได้อะ
ใช่ใช่ ใช่ ไม่คำถามคือตอนมีความสุขไม่เคย
ไม่
ไม่เคย
เรียก
เคยคิดถึงปกติอันนี้
เรียก
มีปัญหาเมื่อไหร่จะยกหูแล้วมึงเจอกูหน่อยมีปัญหา
ปกติแหละ
เออ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พร้อมมาตลอดอืมก็จะมีถึงขั้นแบบว่าคุยกันทุกเรื่อง
อืมอืมเราก็จะอยู่ support เขา ใช่ใช่
มากกว่าจริงๆก็บอกเลยว่ามันเป็นคนที่รักเพื่อนมากให้เพื่อนแบบเต็มร้อยมากแล้วก็เป็นคนที่ใจกับเพื่อนอ่ะเออเป็นคนที่ไม่ตอแหลเข้าใจปะถามอะไรตอบตรงแล้วก็ให้คำปรึกษาตรงๆอะไรเงี้ย
อืม อยู่ด้วยกันแล้วมันก็เหมือนเราได้ได้ refresh ตัวเองด้วยได้แบบว่าเออมันสนุก
อืม จริงๆก็อยากจะขอโทษมันที่ว่าเข้าใจผิดแค่ไม่ชอบขี้หน้ามึงแต่จริงๆแล้วว่าดีใจที่เป็นที่ปัจจุบันอ่ะเป็นเพื่อนรักกัน
ใช่ อืมงั้นก็น่าจะเหมือนกันต้องขอโทษที่เคยแบบรู้สึก
อืม อืม
แบบว่าอคติไปเองทั้งที่ไม่คุยกันเลยเออแต่พอมาอยู่ด้วยกันตอนนี้คือก็ต้องยอมรับว่าไมค์เป็นคนที่มีพลังบวกรอบตัวเยอะมากเนาะแล้วก็มี energy สูงมากเพราะงั้นทุกครั้งที่มาเจอกันนะเราเหมือนสามารถเอาเรื่องที่มันเรื่องเฮงซวยในชีวิตมาเล่าอ่ะ
ไม่ชอบตั้งแต่แรกเออ อืม อืม
แล้วมันก็จะช่วยฮิวเราได้ตลอดอืมก็เป็นเรื่องที่น่ารักมาก
ใช่
จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆเขายังอยู่ในวัยเด็กเนี่ย
บอก อืม
มองว่าเราอ่ะอย่าเพิ่งไปตั้งทิฐิกับใคร
ใช่
อืมเรา open ไปก่อนก็ได้มันไม่ได้เสียหายอะไร
เดี๋ยวเพิ่งไปตัดสินใครก่อน
ใช่อย่าเพิ่งไป
เออ
เออ
ตัดสินใครก่อนเราก็ open welcome ให้เขาเข้ามาในชีวิตเราดูลองดูก่อน
ลองดูซิหลายๆแบบ
แล้วสุดท้ายเวลามันจะคัดกรองออกเอง
อืม
คนคนนั้นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะเลือกว่าคบหรือไม่คบเราได้เหมือนกัน
ใช่
เออถ้าเกิดว่าคนมันยังอยากคบกันต่อมันก็ไปกันได้อืมเพราะงั้นอ่ะอันดับแรกคืออย่ามีทิฐิกับคนอื่น
อืม เปิด
open ไปเลยเออแล้วก็ลองคบดูกว่าเราจะมาถึงวันนี้มันก็ผ่านใช้เวลาแหละถ้าเวลาจะช่วย
ใช่ เวลาเยอะมากก็จริงๆช่วงมัธยมหรือช่วงประถมเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบไม่ได้มีเรื่องฐานะมาเกี่ยวข้องเลยนะเรื่องฐานะเรื่องการงานถูกป่ะมันคือความจริงใจมากที่สุดอะ
ใช่ ใช่มันคือแบบ
เออ
ออร์แกนิกเลยอ่ะ
ถ้าเปิดได้เปิดคือบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเพื่อนเพราะว่าเราอาจจะปิดตัวเองไว้แล้วว่าเรากลัวยังยังเหมือนไม้เป็นตอนมหนึ่งเหมือนกันคือไม้เป็นคนที่แบบโดนผู้ชายแกล้งเยอะมากๆในห้องคือเดินมาปุ๊บตบหัวมันหัวเกลียดแล้วมันก็ร้องไห้มันก็เลยเป็นคนที่กลัวการคบเพื่อนผู้ชายมากก็เลยคบแต่เพื่อนผู้หญิงมาตลอดตอนมต้น
เออ อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมองไปมุมนั้นพอเรากล้าที่จะเปิดแล้วเราเข้าเข้าไปอยู่ในแก๊งม สี่ ที่เป็นแบบผู้ชายล้วนเนี่ย
อืม
เฮีย
มันก็
ผู้ชายแม่ง
สนุกนะ
สนุกแล้วความคิดอ่ะอยากจะบอกว่าอันดับแรกก่อนที่เราจะเปิดรับใครให้เปิดทั้งตัวเราแล้วก็เปิดทั้งเขาเข้ามาถ้าเกิดสุดท้ายเราเข้ามาปุ๊บมันไม่คลิกกันก็แค่
อืม
แยกกันไป
แยกกันเติบโตดีกว่า
ใช่
เปิดใจเคลียร์ไมค์เนี่ยก็ได้เคลียร์อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็
เหมือนมาเผาไม้มากกว่า
เออเหมือน <laughs> เหมือนเรียกว่าเผาไม้มากกว่าแต่ก็ทำให้ไม้รู้ว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างอะที่ไม้คิดว่า
อืม
แม่งไม่มีอะไรหรอก
อืม
แต่สำหรับเพื่อนอะบางทีก็เฮ้ยมึงก็ควรจะใส่ใจเพื่อนบ้างนะคือเขาเรียกได้ว่าความเด็กอะมันก็จะมีอีกความคิดหนึ่งแต่เมื่อโตมาปุ๊บเนี่ยความคิดเราเปลี่ยนไปอะไม่อยากจะให้น้องๆที่ดูคลิปเนี้ย
อืม
จะได้เรียนรู้จากการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการขึ้นทางด่วนละกันไม่ต้องแบบทดลองเองว่าอันนี้มันจะดีหรือว่าไม่ดีวะแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ไม้หวังว่าข้อคิดสำหรับไม้กับไตรที่เคยเป็นคู่อริกันตอนเด็กไม่เคยชอบขี้หน้ามาก่อนเลยเราสามารถคบเป็นเพื่อนกันได้ในวัยประมาณแบบสิบสามปีแล้วคิดว่า
อืม อืม อืม
น่าจะตลอดไปหลังจากนี้
น้องๆน่าจะเอาไปใช้กันได้เนาะ
ใช่
อืมใช่เพราะว่าจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยก็เชื่อแหละว่าสมัยนี้ก็ยังมีคนแบบที่เหมือนกับเราคือไม่ถึงกับอริที่มาตีกันแต่ว่าเราไม่ชอบหน้ากันด้วยความทั้งที่ไม่เคยคุยกันเลย
มีอะไรอยากฝากไหม อืม ไม่ชอบหน้ากันมากกว่า อืม
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าน้องได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะลองเอาไปปรับใช้ดูเราอาจจะเจอเพื่อนที่สนิทกับเรามากๆแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ชอบหน้าเขาอยู่ก็ได้ใช่ไหม่
ใช่ ใช
อืมอืม
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณไตรมากๆขอบคุณมากที่แบบว่าเออมาเคลียร์ใจกันก็คือ
ครับ
อันนี้คือลางานมานะ
นี่คือเออลางานมาถ่ายเลยนะจริงขอบคุณมากเห็นป่ะเราว่าใจมันใจกับไม้มากๆอ่ะขออะไรคือแม่งแบบพร้อมมาตลอด
คือหล่อมาก
เพื่อนหันมาก็จะเจอ
เออ หันมาเจอตลอดต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้ ความสัมพันธ์ที่เรารักษากันได้อะมันคือการรักษาน้ำใจกันมากกว่า
พอเราโตขึ้นเรามีหน้าที่การงานเนาะเราไม่เรื่องของการแบบมาอวดเบ่งกันหรือว่าการมาทับถมมาข่มกันอ่ะอันเนี้ยก็ต้องระวัง
อืม อืม อันนี้ต้องระวังใช่
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะสำหรับบางคนที่เขาไม่อยากจะฟังหรือเขาแบบ
อืม
เขาอาจจะไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นน่ะเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้
จริงใจต่อกันประมาณนี้ไม่เอาเปรียบกันเพื่อนสนิทกันเลยอ่ะถ้าเริ่มโกหกกันปุ๊บเนี่ย
ไม่เอาเปรียบกัน อืม
มันไปต่อไม่ได้แล้ว
แต่มันเริ่มมีความแบบอืมระแคะระคายละ
แบบแบบกระอึกกระเอืองแบบ
เออ
<coughs> กูว่าแบบ
ทีนี้มันจะเริ่มมีความแบบเอ๊ยยังไงนะเชื่อได้ไหมนะมึงพูดแบบนี้อะไรแบบนี้
เออ ใช่
อืมมันก็จะมีความไม่ไม่สินเสียไม่มีความจริงใจต่อกัน
อืมมันไม่จริงใจกันจริงๆเพื่อนเพื่อนที่ดีเนี่ยที่เป็นเพื่อนรักกันได้อะหนึ่งต้องไม่อิจฉาริษยากันต้องไม่นิน่ทากันแล้วก็ไม่อวดกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆเป็น
ใช ไม่อวดกัน
safe zone กันและกัน
กล้าที่จะเตือน ระมัดระวังคำพูดแหละแต่ว่าทางที่ดีอ่ะก็ควรที่จะกล้าเตือนเพื่อนแหละเนาะอืม
ใช่เพื่อนที่ดีอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งดีกว่าว่าถ้าเรามีเรื่องอะไรที่อยากจะแบบคุยกับเพื่อนนะ
อืม
การเปิดใจเคลียร์ไปเลยอะหมายว่ามันมันก็ดี
ในความสัมพันธ์ระยะยาวเป็นเรื่องที่ดีถ้ามัวไปแบบไม่กล้าพูดกันอยู่เงี้ยมันแป๊บเดียวมันก็รอยร้าวมันก็ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆอืมโอเค
ระยะมันจะดีกว่า ใช่ ใช่ ก็วันนี้มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
อืมไม่มีแล้วสนุกมากแล้วก็ขอบคุณมากที่ชวนมาวันนี้ได้เคลียร์ได้ด่าหลายๆเรื่องเลยสะใจมาก
ไม่มีแล้ว ได้เคลียร์เยอะมากเออก็วันนี้ต้องขอบคุณไตรมากที่มาออกเป็น อีพีแรกในเปิดใจเคลียร์ไมค์นะครับผมส่วนใครนะครับอยากจะรู้ว่าครั้งต่อไปนะครับไมค์จะพาแขกรับเชิญคนไหนมาเคลียร์ประเด็นเรื่องอะไรหรือจะให้ไมค์ครับผมเอาประเด็นเรื่องอะไรเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกมันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไมค์และไตรเนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
ับ
เย้
ได้เคลียร์ได้ด่าหลายๆเรื่องเลยสะใจมาก
ได้เคลียร์เยอะมากเออ